อ่าสบายดีพี่น้อง หมดสุขทุกคนมันนี้พาออโต้ออกมา เลาะอีกแล้วพี่น้องเลาะข้างนอกยังบ่ได้เข้าเมือ สิไปซื้อข้าวให้อ้นแล้วก็ไปซื้อแพมเพิร์สให้น้องแม่ พากันมาตลาดเด้อพี่น้องเด้อ ตลาด อืม พาออโต้มาซื้อทอง บ่หยอกเด้อพี่น้องเด้อ อ้าวอืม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 ช่างเลย ช่างแม่ช่างแม่ช่างแม่
ห้านอันนี้ ห้านเบียดอันนี้ขายอันนี้ห้านซื้อคำ บอบอบอ
อืมหอมปลาแดกเลยกินปลาแดกต้องตวง อ่ะปลาแดกต้องตวงภายในภายใน เอ้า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 ทู ทูทำไมลูก ทู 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 บายดีป้าลุง ทูไหมลูก ทู อืม ซื้อหมักต้องพี่น้องเอ้ยซื้อหมักต้องเมื่อไปกินส้มหมักต้องอยากกินส้มอยากกินแต่ส้มพี่น้องเลย อ่ะเลาะซื้อส้มมาขอมาข้อมากินกับบ่มี ได้แต่ส้มหมักต้องเอาหมักต้องมากินพี่น้องเอ้ย ก็เลาะ ถามเวียกให้น้องให้นุ่งน้ำแน่พี่น้องเอ้ย น้องนุ่งโอ้ย เฮ็ดลูกบ่เฮ็ดของเพิ่นเด้อ บ่เฮ็ดบ่เฮ็ด เก็บมากระแจเอาไว้ไว้ไว้ เอาไว้ มาบัดนี้ฮอดเฮือนฮอดซานแล้วพี่น้องเอ้ย
มีมันมันโตเท่านั้นแหละ
เบิ่ง สาวๆ
ให้กินน่ะ อีอีอีกอง
เอ้า กินส้มเด้อพี่น้องเด้อให้เพิ่นก้อยแจ่ว ก้อยแจ่วกินส้มหมักต้องตาทำซื้อกระแลมมาให้หลานพี่น้อง
กินก็แล้ว
อืม
แซ่บปะอาโก้ เขาแล้ว อาดอกไข่นะ
อีเหี้ยชีวิตกูหวังเป็นลูกไผ่ เป็นลูกไผ่บ้านกูกูเตะได้มันว่าอ่ะ
เฮาอันนั้นมาให้ค่อยกินน้ำ เฮาบ่ได้อันนั้นนี่เฮาบ่ได้
เอาเตะกันมา
อุ่นก่อนนะกินอุ่นก่อน
ว่าเอาน้องแหละน้องมึงว่ายาวลูกกูเด้อ
อืม
ว่านั่นว่า
เพนแก้วเลยมัน
ตาทำมัน
เพนเก้าเลย
เป็นไม่ละ
อ้ายว่าสิถามเวียกให้ยังบ่ได้อันนั้นเด้อพี่น้องเด้อ
ไปใช้มึงเอามาเหรอบ่เอา
นักอินหาเวียกเฮ็ดแซวเซโนตาทำก็สิหาเวียกเฮ็ดเซโนนี่แหละ เดี๋ยวจักหน้อยกินส้มแซวแล้วสิพาเพิ่นไปถามเวียก
แซ่บบ้า
อ๋อเดี๋ยวเขาเริ่มเข้าก็
มันมีไพ่อยู่บ่อยู่หั่นน่ะ
มันมันแยกกันรู้ ให้บัญชีเดียวกันเลยใช่ แซ่บอโตมันเป็นกินได้
มันจะเปื่อยแล้วเดี๋ยวมันกินมันกินบ่ทัน
โอโต
สบายดีต่ออีกเด้อพี่น้องเด้อมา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 กินส้ม กินส้มมาตองมาเด้อ
ทายคนนี้เคาะจะเจ๊พอ
ออกไปเฮ็ดคลิปอยู่นอกพี่น้องเอ้ย
เอ็ดเดินบอก
เสียงเพลงเด้อพี่น้องเด้อ
ว่าที่ชื่อเฮาเซเว่นละชั่วโมงหนึ่ง ตูยังเจ็บท้องเลย
จะนั่งกินกาแฟ
ที่กินเขา นี่ก็เวียนใช่ป่ะ
คือพูดแล้ว
นายยืนชาวบ้านนะ
สอหาแล้ว
ห้า
ส้มมักต้องแจ่วพง
อยากกินน้ำ
ไอ้ยังอะไรนี่ค่ะอยากมักต้องบ่
เออ อยากท้อง
อืม ปอกก่อนลูกปอกก่อน
หาย
มีรับบ่มีนอนเลยเอามานอนค่ะมันบ่นอน ไปเล่นน้ำป่ามันบ่
กินนักแรงเคยมองนี่ ซื้อมากินแล้วมันซื้อมาให้เบี้ย
มาให้กินนะ
ฮะ
กินนะ จะไปจังเปื่อยแบบนี้บ่เฮ็ดแบบใดนี่
เพื่อเขาลดมันก็ออก
ไม่กินละบ่เปะแบบนี้
เสียงเพลงนะเจ้าเข้าไปกินอยู่ในบ่วะ ส้ม
เขาคง ไม่
เอิ้นให้มอดให้บ่ได้ก็
น้องอินทานข้าวเรียบร้อย
ผัดบ่ลืมเขาพี่น้องเอ้ยเขาบ่รู้จักเขา
<laughs> น้องอินนะฮัก
มองเออใช่
โทรศัพท์เขา เนี่ย
บอกวินาทีเลย ไม่ว่าวิ่ง
กินหมดมือเลย อ้าว
เอามาอยู่ใส่มาต่อ
ซื้อได้เฮ้ย เออซื้อ
เขาเขาก็เห็นเขาขายอยู่หันอยู่บ้านเขาเปียก
เออ
มาต่อ
กูไปกินข้าวเปียกมาบ่
อืม
แน่ สมพอแล้วมึงยังท่า
ท้าไอ้ตู่
เขาใช่ป่ะ เฮ้ยกูไปเอาอบซี่ก็ได้เด้อจะเฝ้าตายเด้อกูตายแล้ว
กูสิท่าจังรถก็มี
รถก็มีเขาบ่ขับไปเด้
มาแม่สู่ เอ้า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 
นี่ค่ะ นี่เบิ่งนี่ น้องอินนะฮักว่ะ นะใครว่ายังไงก็สร้างพี่ไปลาวพี่เอาของไปให้นะแป้งเสื้อผ้า
ใคร
มาเลยนะ
เขาคอมเมนต์ที่เขากินตำบักหุ่ง คนไทย
เอฟ ซี คอมเมนต์
เออเอฟ ซี อะไร
มึงจะเข้าไปเบิ่งกูติ
เขาไปเบิ่งเขาติดตามเจ้า
อืม
ป้าเขาไปติดตาม เนี่ยน้องอินทานข้าวเรียบร้อย
อืม มันก็ พอดีกินนะมันบ่ส้ม
มันมีคนมีคนดีนำมีคนนั้นนำ
เออมันก็มีคนฮักเฮาและคนฟังเฮา
แม่นแหละมีคนคอมเมนต์เว้าแน่มีคนคอมเมนต์แพงแน่หลาย นี่
ยับเยินเนาะ
น้องอิน
สับโอสับโอ
น้องอินนะฮัก
มันผลิตไว้
นะใครว่ายังไงก็ช่างพี่ไปลาวพี่
น็อตแตกยับเยิน
มันหยัง
เอาของ
แตกหนักของเฮาอีก
ไปให้นะแป้งเสื้อผ้า
อยู่ใส่อันใดแตก
โจนะ
บ่มีนะมันรุ่นซื่อ จอของเรา
ลาวพัดอุกกาบาต
กับเวีย
ๆโอ้ย
ก็ว่า
เอ้า
เอาแทกอยู่บ่ได้ปาน
กับ
เอ้า
นั้นแทก
คอมเมนต์อีกคอมเมนต์หนึ่งก็ว่า
แน่อันนั้นหน้าจอเลย
รอเดียวว่า
ดีได้มาประแตกอยู่ในกล้องอ้อนะ
รอเดียวจังค่อย
บ่แม่น
จอแท้
พี่จะไป
ฟิล์ม
เลย
ลาว
นี่ก็จอแท้กัน
แม่น
นี่คอมเมนต์หนึ่งแล้วหลายคนเขาด่า
บ่แม่นฟิล์มนะ
แต่ก็บ่แตกนะบักละเฮ็ด
มาหลาย มีอีก
ติโขสับโต
บ่ได้ปะไว้เนี่ยถูกเนาะ
ผู้ตัวเก่านี่แหละแม่
จับมันต่อยลงต่อยลงมันจับโท
อืม
เห็นมันเอามันจับเบิ่ง
เด็กน้อย
อ้าว
มีคนหักแล้วก็มีคนสร้าง
เออน้องส
โอ
น้อง้ไผ่เพิ่นเว้าเรื่องคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ
แล้ว
อันใดก็ยากบาท
น้องน้องสะใภ้
อันนี้ก็ยากอันนี้ก็ยาก
ก็ดีนะอ้นอย่าฟังคำคนร้ายเขาคอมเมนต์
อืมอืมเอาตัวใหม่แล้วมั้ย
อ้าวกินไม่สู่
อยากกินน้ำฮ้อนท้อง
โอ้ดังไพ่ก็ย้ายมันติดนะคนมันคุ้ม
ติดแล้วนี่นะ อ่านั่นนี่เราพูดดังไฟเมื่อเช้านี้แบบลูกดังไฟนึ่งข้าว เย็นนอนลูกไปเหย ก็ดังไฟมีเป็นหน่อย เป็นชั่วโมงดังไฟตั้งแต่ห้าโมงหกโมงยังบ่แล้ว
อืม
แรงตัวเองใน
เลย
ถือ
กอง
อะไรวะลูก อืมกินชมมักต้องอืม
นั่งไหม
ชมก็กินกระแลมก็กินเนาะ
อืม
ทั้งกินส้มทั้งกินกะแลม
อ๋อ
คนเดียวเลย
หวานบ่
สมแล้วเบิ่งสีหน้าเรากินกู <laughs> หวานหวาน
บ่นะเข้าใจอยู่ชมนะว่าเกมมันต้องหวาน
อืมแกงมันหวาน
หวานอีหลีล่ะ หวานหลาย
หวาน
หวาน
ส้มแค้วเลย
หวานกลางเนาะ
บ่กล้ากลืน แต่มันบาดไส้
บาดแท้ออก คนอยู่เวลาได้บาดแล้วเด้
บอก
อืมยังกลืนอ่ะเขาว่าเออน้อยๆมันจะเป็นหยังเลือดซื้อกลืนแน่ๆซองซองอะไรก็ว่าสองเม็ดนะ กลืนแล้วก็นอนเนี่ยนอนตื่นมาแล้วเจ็บเจ็บท้องนะ
อืม
แล้วคิดว่าตัวเองเป็นไส้ติ่งแล้วไปเอ็กโกไปหยังแล้วบ่เห็นมันไปส่องไฟจังเห็น
ใช่บาท
นายมันกล้าบอก
อืมขาอยู่ขาอยู่นี่อยู่บนกระเพาะนี่เลยไม่ได้ขาอยู่นี่ขาอยู่นี่เลย
มันบาดนะ
มันแหลมเนาะแหลมได้หน่วยมันนะอืม
อืม อืมแหลม กินลูก
เป็นคนจีนมันกลืนมันบีเห็นบอกบีมันไงมันตุ้ยนะ
ไปเอาน้ำเย็นก่อน
ไผ่ไม่ตอก มันบีเล็กนะมันกลืนเบื้องหน้ามันจะแดงเหือจะพดเนาะ กลืนอะไรน่ะ
เอาไม่ถูกกินซะนะ
กลืนบักบีบีเล็กนี่แหละ
อ๋อ
บ่เป็นหยังบ่ได้บาดเนาะมุนรูมเนาะ มันมียากินเด้อยากินแล้วก็ถ่ายออกหมอมันบอก
อืม
มาหาเฮานั่น
จะตายอะไรเท่ามัน หน้าซีดหน้าจะจ้ำกันเลยเขาแล้ว ไลฟ์สดได้กิน
มันก็ไม่ตายง่ายแล้วเนาะ
ติดคอแล้ว
ผู้บ่าวจะมาเล่นมาชู
ใครวะ
ผู้ใดมีผู้บ่าวผู้แพ้วโทเขามาเลี้ยงตำเลี้ยงเติมเนี่ยกว่าชู เออ
มันจะ หมอแล้วแล้วหมู่เฮาเริ่มสิมาจะ
เขามาลิ้นอยู่พี่เนาะ
เพิ่ม
กูจะขอเงินมาซื้อตำ ซื้อตำมาชูเอ้ยกินหนึ่งวันละอยากได้มี
เออจะว้าวมันซื้อแล้วหมดเนี่ยมันนะมันมาตะเลงจะมันมาออกสองโมงออกมา
ผู้ใดมา
หมอครับรถล้าง
เฮ็ดเองบอกเพชรนะ
หมอไปเอาที่เจ้านะ
คือบอก
อ๋อ
ซื้อไป
เพชรนะ
นั่นแล้วเว้ยเห็นเขาบอกตัวเขาเนี่ย
อืม
ไปได้ไปได้มันเป็นทัวร์ถือว่าโชคดีแล้ว
ผู้บ่าวยอกสิโตเอิ้นบอกนะพ่อนเพลงให้ค่อยแน่ว่าสิ
โอ้ขนาด
เมื่อนะครับไปมันเขาก็จะเอิ้นถามเนาะ หาเฮ็ดบ่โอ๊ะโอ๊ะ
ได้อยู่บ่เห็ดกะ
อะไรมาไปใส่ตู้เย็นสักมากินเป็นมันละเปื่อยเป็นน้ำละ
จะกินกันแล้ว
จะเอานี่มัน มองใช่นะ
อืม
สมแก้มกับกระแลม
ไปหานี่บุรีห้องกระกาบเลยหากระแลมเปื้อนละพูย้อยละพู
คนผู้ถ่ายน่ะ อันนั้นบอกเตอร์อยู่ นะฮะ
อืมอืม
อยู่สิเลย
แถวนาเตอร์
เคยเห็นน่ะ
น้ำมังแส
จ้าต่อขึ้นคนเพลงอะไร
พี่น้อง
จ้าตอนนั้นเคยเห็นเลย
เมียเรา
แถวนั้นแหละชาซิมาจ้ะ
ลม
ลุกลามลุกเลิกเขาแล้ว
เขามาเห็นอย่างนี้
เยสอะ เห็ดห้องน้ำเห็ดอะไร
เฮ็ดเรียกเขาแล้ว
ก็ขึ้นเห็นบ่
ก็ไปเฝ้ามึงเยอะอยากหู
คือว่ายาละเห็ดตรงนั้นดีค่ะ
อ้าว เอา
มันก็มีแนวอื่นเหรอวะ
เห็ดต่างเก็บเครื่องเราให้ห้องน้ำก่อน ตามคาดเดาก็เห็นเท
แม่มยัง
เทคือห้องน้ำมึงอย่าง
ตั๊กแต
เออมันอยากได้แมงมา ปล่อยลงมาให้หน่อยก็
กัดได้
เออมันยิกเด่นนะ
กระป๋องมันกัด แม่งเลยฮะ มันนุ่มกัดกัดเข้ากัดเข้าคาบมันก็ต้นก็ต้นเลยจีนนะ
เดี๋ยวเขาเสร็จ
เอาไว้นะบอกกินหยัง
โทษเลยเจียว
เปิดเถอะ
นะครับ
กำลังเลย
ให้มันตัวทีมันกัดได้
คือจะกินอันนั้นหน่อยซอยจุเนาะ ผักมัน
<laughs> สุดเท่าได้เคยจุ
ก็มันว่าน้ำกู
โลหนึ่งแสนปลายชู
ให้ ให้ผู้บ่าวซื้อแหละผู้บ่าวมา
เออว่ะ
เว้าแล้วว่าบ่เป็นใช่ผู้บ่าว
อันเลอว่าเป็นอันเลอ
มันไม่ได้ขาย
จะตัวเลอผู้บ่าวไม่อุดเลยกูว่ะ
มันไม่ได้ขายว่าน้ำมันฮะบอก
มันมานำตัวมันนั้น
เอารุดละของไฟจะชู
ของเฮาเนี่ยนะ เอามาเยอะไปซักคนอื่นเยอะซักนี่
ขายวะ มันได้ขายบ่หรือไม่ได้ขายวะจะบี
บ่ได้ขาย
เออมัน
ไปแหละพี่น้องพ่อกันคลิปหน้าสบาย
เออมันไปตัว
เฮานี่เนี่ยเป็นคนถามเพิ่น
ดีพี่น้อง
เออมันไปตัวค่อยฮะว่ามันจะเอาเงินขาย
บายบาย บาย
บายบายโต
น้ำมันเงินเอาเงินในค่อยกว่ามัน
บาย
บายดูโตทุทุ
รถไหนเอ็ม
แกงหัว
แล้วมันนี่ฮะ
อืม
เงินรวย